สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแนะนำร้านส้มตำเจ๊จุ๋มนะคะ เจ๊จุ๋มตำแซ่บประตูสี่มอนเรศวรนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ได้ดีมากเลย
ตำข้าวโพดไทย อันนี้ ปูปลาร้าใส่ทุกอย่างทั้งหอยทั้งหมูยอทั้งกุ้งสดนะคะ แล้วก็ กินแกล้มกับผักบุ้งนานะคะ แล้วก็ กระถิน แล้วก็อันนี้เป็นถั่วฝักยาวปลอดสารจากสวนพอเพียง โอ้ ลูกชิ้นทอดกรอบถึงหูเลยนะคะ อร่อยมาก ลูกชิ้นทอดนี่ร้านเจ๊จุ๋มนี่จัดว่าเด็ดสุดใน
ในสามโลก
สามโลกเลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะเรามา ถึงที่นาน้องพัดพัดและน้องพอเพียงเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาดำนากันค่ะ
ดูสภาพคุณหญิงของฉันนะคะ เจ้าสาวแสนสวยของฉัน น้องเพียงอย่าทำลูก
ก็จมน้ำไปไงคะ
น้องเพียงอย่าทำนะลูกเสี้ยนมันจะตำมือค่ะ
จมน้ำ
น้องเพียงจ๋าอืมมีแคร่อย่างดีจากบ้านคุณลุงพูน โอ้ยสำลัก
ลุงพูนมีแค่ด้วย
ใช่ นี่เป็นสะพาน London Bridge is going down จากป้าปานะคะป้าปาทำนะคะ
หักแล้วค่ะ
ส่วนที่นาของเราดำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ใครจะมาเรียกเลยนะคะเดี๋ยวอดดำ
โอ้ยสำลักถั่ว มันเหลืออีกประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ใครว่างก็มาดำนาเล่นๆได้ ส่วนคลองผักบุ้งนี้ก็ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นน้ำได้นะคะ
เอาเอานี้นะ
นั่นแหละค่ะ
น้องนี้
น้องพัดพัดกำลังจะ ลง <coughs> ลงเล่นน้ำในคลองผักบุ้งแล้วนะคะ
มาดูกัน ว่ามันจะจำได้ไหม โอ๊ย ทุกคนดูนะคะ
โอ้ <coughs> โอ้ยสำลักแม่สำลักถั่ว
จำไปเรียบร้อย ลมลมลมไม่มีไม่มี
มีกล้วยด้วยนะคะ บนหัวพี่พัดพัดอะค่ะ เมื่อวานเด็กๆมากันเพียบเลย มาช่วยดำนากันเพียบเลย แต่ว่าวันนี้ไม่มี ยังไม่มีใครว่างนะคะ
โอ๊ย
นี่นะคะสวนเรา สวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน ทานส้มตำบนแคร่ เดี๋ยวแม่แหม่มจะ โอ้ยน้องเพียง น้องเพียง
น้ำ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 นี่
โอ้ยน้องเพียง น้องเพียงอย่าไปกระทืบลูก
มีใครอยากลงเล่นน้ำไหมคะเด็กๆเล่นจ้า
เด็กๆคนไหนอยากลงเล่นน้ำรีบตามพี่พัดพัดมาตรงสวนของเรานะคะ
หนูเปื้อนเลยค่ะ
ใครมาช้า อดดำนานะ รอเจอกันอีกทีตอนเกี่ยวก็แล้วกันนะคะ
จำมันละก็จำ
นี่ พี่พัดเล่นน้ำคนเดียวเหงาจังนะคะ เด็กๆใครว่างตามมาเลยค่ะ
ไม่ไม่ป๊าป๊า
มาช่วยกันเอาผักบุ้งนาออกจากสวนให้หน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลองสวยๆไว้รอเด็กๆ ไว้ให้เด็กๆเล่นน้ำในคลองของเรานะคะ
มา
เดี๋ยวแม่แหม่มขออนุญาตไปกินส้มตำแซ่บๆจากร้านเจ๊จุ๋มก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย